เดี๋ยวเอาลงหวยเนาะ
เอาสบายดีเนาะ
อ่าคลิปต่อไปเรามาเจอหวยเจอหวยนี่เนาะ ธรรมชาติ เอาจะเอาได้เอารถตาม
ห่วยคือ
ก่อนจะไปถึงอันนั้น ให้เฮาเนาะส่วนไหลเฮาก็ได้ตามหวยครับ น้ำการที่ไปหาหวยไหลเฮาเนาะ
น้ำใสขนาดเนาะ
นี่แบบธรรมชาติเลย นี่เนาะวิถีชีวิตเอารถตามเลยไป
<laughs> ใสดีเด้อนะ
เออก็มาเบิ้งเลย ธรรมศาสตร์เนาะ
<coughs> เบิ่งธรรมชาตินะน้ำใสดี
มาเยอะเลย ตายเลย
ห่วยซะก่อนนี่
มันตาก
เดินลาก
โอ้ มันน้ำตา โอ้น้ำใสเลยพี่น้อง เฮ็ดหัวหินบ่ได้
โอ้น้ำเย็นน้ำเย็น
เป็นโน่นแล้วบัดนี้ ยังไกลเติบบ่นี่
ยัง
ไกลเถอะเป็นผู้
โอ้
ตายไปเลย
ยังสิบกว่าลักอยู่
เอาตอนนี้ก็กำลังเดินทางเนาะไปทางสวนทางให้ ปลูกมันต้นเนาะ
เดินทางเป็นผู้
เดินทางขึ้นภู
เป็นภาษา เบิร์ดต้องตัดไปก่อนเบิร์ดได้
เออ
แค่นี้จะไปก่อนแต่ก่อนเต็ม
เดินนี่คือสิเป็นเดินเขาเอาไม้มากองไว้เนาะ ป่าไม้ จะหน่อยเป็ดหมดแล้วนี่เนาะ ข้าวเดียวก็เป็ดแล้วก็
คือดินแล้วก็จะ มาลงดินดินตาแล้วดินซี่เลย ซี่แบบบางเนาะ
คือเป็นดินทรายเนาะ
ดินทรายทรายเขา
โอ้ ปลูกมันก็สิงามอยู่บ่
งาม
งามหัวใหญ่เลย
หัวใหญ่
โอ้
ธรรมชาติโอ้ใหม่ตอนใหม่เนาะ ไป
ไม่มีต้นใหญ่พี่น้องไอ้บ่
แต่ก่อนน้ำท่วมก็มันบ่มีต้นไม้ ต้นไม้ใต้
นี่โลก้อยอีกแล้วบาด ก้อยอีกแล้ว แค่นี้ก็ป้ายเที่ยวเนาะ เฮ็ดหัวข้างใน
หัวนี่ป้าร้ายขนาดนั้นหมดเลย ป้าเขาเอาป้าเอากันมาอย่าง
เราก็ต้นมันเอามัน
แต่คนเป็นหน้าได้
เป็นหน้าเหือบ่
เออ
เป็นหน้าเหือ
เป็นหน้าปากไข่เนี่ยก็ แค่นี้หน้า
มาปะบัดนี้บ่ได้เห็นว่ะ
น้ำท่วมก็ยากเด้น้ำท่วมน้ำใส่ ท่วมเบิดแต่ว่าแถวนี้
เสียเปรียบ เออกินคุณพี่น้องเอ้ย
เช่
ธรรมดา โอ้ใหม่มันก็
ผมบกใหญ่
ที่แล้วนะมาตอนเขามาตั้งในว่า ป่า ขี่รถจะแล่นแล่นข้ามทางเขาได้ตก
อ้อ
ลงตกลาย ลงแล่นจะงูป่ามันเขา
โอ้หัวหน้าเนี่ยเอารถฟอร์ดมามาก แต่ก่อนทาง
งัวกล้วยพวกอะไร กล้วย
ทางดีเบิดพี่น้องเอ้ย ยังแต่ทางบ่ดี <laughs> ทางดีเบิดแหละ
อันนี้โอเคนะ
โอ้ยช่วงนั้นใต้ตอนเขาก็แป้ง คือเก่าคือเก่าคือมาก เดี๋ยวนี้ก็แม่นดิ้นนะทุกเรื่องจังเขาเอา
เอาแล้วบ่
แล้วยังมันแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้จะทำบ้าน
คำซี่บ่บ่
โอ้กลัวเนี่ยอันตรายพี่น้องเบิ่งเด้อสิไปได้หรือบ่นี่โอ้
เมื่อนะคำซี่ เรียนซี่เปียตัวน้ำท่วมน้ำใส่ตัวนั้นตัวตก ท่านในท่วมเบิดนะ
โอ้ โอ้พี่น้องทางไปนี่บุกนั่นขนาด
น้ำที่เราไฟใหม่ไฟใหม่
ท้าทายขนาดทางนี่พู
อ่ามันจะควบท่าท่ายเนาะปีนหวยมันเขาเนาะ
เออ
ไอ้วันนี้
เออ
ไทยโหด
เออเออเออ ไปไปปั๊บ
เออ
ได้ไปได้ โอ้ใหม่ก็เลยได้ใหม่ป่า
ไม่เบิดพี่น้องเอ้ยมีต้นใหญ่ๆ
น้ำท่วมมันแล้วเฮ้ย ไปเออ น้ำใส่
ใหม่มันก็ ใหม่ป่า
ซี่ซี่เปียกมีซี่เปียก
แถวนี้เขาคือบ่ปลูกมันนะ
พวกเรา
เป็นดินมันเป็นดินทรายเนาะ
ยามพ้นน้ำมันลายแต่ว่า
บัดบ่อนเฮาสิไปทางนี่เป็นดินดินดำบ่
เออมันเป็นหิน มันปลูกปลูกมันได้อยู่ก็ได้อยู่ แต่ว่าสับปะรดก็ได้อยู่แต่จะปลูกก็ได้ไป อ้าวไปขั้นตอนที่สองผ่าท้าย
อันนี้ก็ก็ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าอย่าไปอย่าไป
เออ
พอขาท้ายเนาะขาป่วยขาผู้
เด้อพี่น้อง
ป่าสุดท้ายตอนสอบป่า
ข้ามอีกแล้ว
อายุหากินสบายนะ
ข้ามครับ ข้ามห้องเองเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
เนี่ยก็จะจะเฮ็ดเป็นครัวไปแบบนี้เนาะเอาไม้มาเลี้ยงไป
ตายหัวตายหัว
โอ้ป่านสลายอยู่นะ
นี่น้ำนี่โอ้
ใส่เบ็ดดิ มีเบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดไปสิ ปล่อยงัวมาปล่อยจักเขาเบิ่งบ่ปล่อยปล่อยเลย
เดินทาง เดินทางโดยรถรถไถหน้าพี่น้องเอ้ย
กูภาษายันมากเลยยัน
ตาม
กูภาษา
ออกไม่ล่าสุดเลยเนี่ย
แท็กซี่
เซตที่ร้อยเศร้า พี่น้องความแห้ง
โอ้
ธรรมชาติ
มันก็เป็นธรรมศาสตร์ ตอนนี้ได้ออกมากับพี่
โอ้ เป็นตรงหน้าตรงหน้าเนาะแฟน
แต่ก่อนเขาปลูกในอาซีข้ามหัววันนี้น้ำท่วมยาเขาเลยเศร้า
โอ้
น้ำท่วมน้ำใส่ยา ตะกี้ปลูกยาเพิ่น ข้ามหัว
โอ้หอมกี่งัวกี่กล้วยเนาะพี่น้องเนาะ หอม
น้ำเวียนน้ำท่วมมันกิน
เฮ็ดเดินบ้านได้เลย อ้าวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปอีกเนาะ จบไปสำเร็จก่อน